ใกล้ถึงแล้วครับที่หมาย ฝนก็สิมาพอดีพุ่น
ลูกค้าโทรมาว่ารุ่น 315 ครับพี่น้อง 315 ก็เลยบอกว่า 315 ล้อยาง ก็เลยตอบตกลงครับ ไม่คิดว่ามันจะเป็น
มือหยุม มือหยุม
มือหยุมไม้แบบนี้ มือคีบไม้แบบนี้ครับ
มือหยุม
ซึ่งมือคีบไม้แบบนี้ครับ เรามาเห็นสภาพเรารู้ได้เลยว่ามันไม่สามารถที่จะค้ำตัวเองได้นะครับ
ค้ำตัวเจ้าของยกขึ้นได้
มันค้ำเจ้าของบ่ได้นะครับ ต้องใช้กลยุทธ์ กลวิธี
สุดท้ายแล้วก็คือ
ในการสิเอาขึ้นให้ได้
คือต้องถอดมือคีบออก ให้มันเหลือแต่อิหยังเขาเอิ้น บักกะโดมันแหม
บักกะดอล่ะ
บักกะดอ
เจ้าเอิ้นบักกะดอ เจ้าเอิ้นบักกะดอล่ะ ได้ถอดมือครับ ได้ถอด
ให้มันเหลืออาร์ม
คีบออก มันเหลือแต่เฉพาะอาร์ม เหลือแต่เฉพาะ
บูมอาร์ม เออ นั่นล่ะ
เหลือแต่เฉพาะอาร์มแล้วก็ค้ำ
เอาอาร์มค้ำเอา
ยกตัวเองขึ้นแล้วก็ถอยเข้า จั่งค่อยได้ ไม่เฮ็ดยากขนาดเลย
ใช้เวลา แต่ช่างก็บ่ได้ซ่อมรถ แต่เสี่ยเราก็บ่ได้ซ่อมรถล่ะ
ผมอยู่ตั้งเป็นชั่วโมงนะ
ชั่วโมงก็ตกมา 2 ชั่วโมง
นี่มัน คันมันแฮงมันก็ขึ้นอยู่ อันนั้นมันแฮงคือรถไถนะ เอายางปั๊บเปิดแบน
มันต้องดันขึ้นนะเนาะ
ตะกุยขึ้นปั๊บ มันก็ขับเคลื่อนสองเพลาอยู่นี่ แต่ว่ามันบ่แฮงเลย มัน
ไฮดรอลิกมันรั่วแหม อยู่ผานนั่นแหม ประมาณแล้ว โรงเลื่อยไม้ มีไม้เอามาขายแล้วตอนนี้
เป็นโรงมารับซื้อไม้อยู่แถวนี้ มีโรงรับซื้อไม้หลาย
โอ้ มีก็ร้านสายไฟพอ
อยู่ดอก
เทพเจริญบ่ ยามลงเก่าอย่าว่ามันลงง่ายเด้
สิบ่ง่ายก็เอาขึ้นอยู่
รวยอยู่ หากองดินกองไม้อีก เอาไม้มาห้องอีก
เดี๋ยวเฮา มันสิมึนนะ ความหมาย อันกองนี้เป็นได
เดี๋ยวเอารถตักมาตักก็ได้ครับพี่
ครับ เดี๋ยว กลัวมันลื่น
ครับ
ให้อยู่ฝนบ่ตกนะ
มันถ้ามาฮอดบ้านแล้วมันบ่อยากมีรถตัก
จ้าจ้า
เอาเสียกันไม่ซับมาห้องก็ได้
ครับ
ไม่จะลงไงเนาะ
อืม
เฮียแตกเลยแอร์เย็นๆก็เฮียแตกวะเอาขึ้นมันกดบ่ได้เนาะ
ฮะ
ครับผมงานนี้ก็ถือว่าเป็นงาน ที่ ยากพอสมควรนะครับสำหรับ คนที่ยังไม่มีประสบการณ์นะครับ อย่างเรา ที่เราไม่ใช่ มืออาชีพนะครับที่เรา ย้ายรถ มืออาชีพนะครับ ซึ่งรถเทรลเลอร์เรา ส่วนมากเราก็จะย้ายเฉพาะรถของเราเองนะครับหรือว่าที่มีรถ แบ็คโฮที่เป็นล้อเหล็กนะครับที่เป็นล้อตะขาบ นี่เป็นงานแรกนะครับที่เราย้ายแมคโครล้อยาง ไม่ใช่ล้อยางธรรมดานะครับ เป็นล้อยาง คีบไม้นะครับ ซึ่งเอามาส่งที่ โรงไม้ครับโรงเลื่อย เถ้าแก่นะครับก็น่าจะเอามาใช้งาน เกี่ยวกับการคีบไม้นะครับ การเอาขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่ลำบากมากนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถค้ำตัวเองได้นะครับ ไม่สามารถค้ำตัวเองได้ เนื่องจากว่ามือของมันเป็นมือ คีบไม้นะครับเป็นมือ ตรงเต่งครับพี่น้องผมเอิ้นว่ามือตรงเต่งกันแล้วกันนะครับ มันห้อยนะครับเป็นห้อยตองแหลงตองแต่งนะครับมันก็เลย ค้ำตัวเองไม่ได้นะครับ พอมันค้ำตัวเองไม่ได้แล้วการขึ้นมันก็ยากนะครับทีนี้รถมันก็ไม่แรงด้วย นะครับ หางเรามันไม่ใช่หาง สะพานนะครับถ้าเป็นหางสะพานก็จะโอเคหน่อยนะครับก็จะขึ้นง่ายหน่อย นี่มันเป็นหางปลาครับเขาเรียกว่าหางปลา ทีนี้มาถึงที่เอาลงครับพอมาถึงที่เอาลงนี่ ผมกลัวครับว่ามันจะลื่นเพราะว่าเราบรรทุกตอนขามานี่ก็คือฝ่าฝนมานะครับเปียกหมดเลยนะครับ ที่ลงนี่คืออยู่ที่อุดรนะครับที่เอามาอยู่ที่หนองบัวลำพูนะครับ งานนี้ผม ขับรถตามนะครับให้บอเบลเป็นคนขับ รถเทเลอร์นะครับผมขับรถตามมาเพราะว่าเป็นห่วงเพราะว่า มันเป็นการเอาลงที่ กลัวมันจะลื่นนะครับเพราะมันเป็นล้อยางถ้าเป็นล้อเหล็กนี่ผมจะไม่นั่นเลย <laughs> แล้วมันล้อยางเนี่ยมันสูงด้วยครับ มัน ตัวรถเนี่ยมันจะสูงกว่ารถ200อีกนะครับหลังคามันเนี่ย มันจะสูงกว่ารถ200อีก เพราะว่า มันจะมีตู้แอร์อยู่ข้างบนอีกนะครับ เฉพาะล้อของมันเนี่ยก็สูงกว่ารถ200นะครับ ถ้าเทียบความสูงแล้วนะครับก็คืออันตรายกับ การที่จะโดนไฟสายโดนผ้าสายไฟนะครับ ก็เลยพยายามให้ไปทางที่ เป็นถนนใหญ่อย่างเดียวนะครับถนนที่ไม่ได้ผ่านเข้าหมู่บ้านถนนซอยแคบอะไรต่างๆนะครับไม่ได้เข้าตรงแบบนั้นนะครับ พอมาถึงที่ลงนะครับ ถ้าเดินลงเลยนี่ กลัวมันจะลื่นนะครับกลัวมันจะลื่น ถลายตกนะครับ ก็เลย พอดีมีรถตักนะครับ มาถึงที่ลง ก็ใช้ไม้สับนะครับอันนี้เป็นไม้สับ ตักไม้สับมานะครับ ไม้สับที่ เขาสับน่าจะเอาไปเข้าโรงงาน ไฟฟ้าเนาะพวกนี้นะพี่น้อง ไม้สับพวกนี้นี่ก็จะเขาจะบรรทุกไป เอาไปเข้าโรงเชื้อเพลิงครับทำเป็นเชื้อเพลิง ไฟฟ้าชีวมวลนะครับหรือว่าพวกโรงเผาไหม้พวก อะไรไม่แน่ใจนะครับหรือว่าเอาไปจำเชื้อเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะพี่น้อง ทุกวันนี้โรงไม้แบบนี้ก็ มีหลายโรงนะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจนะพี่น้อง ลำโรงไม้แบบนี้ครับ โรงไม้สับแบบนี้ รับซื้อไม้มาแปรรูปนะครับ ถ้าเป็นพวกไม้เล็กก็สับนะครับสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็บรรทุกไปที่โรง พวกขี้เลื่อยพวกอะไรนี่ก็ได้ขายหมดนะครับได้ขายหมด นี่ก็เอา ไม้สับนะครับมาลอง พอมาลองก็ เดินลงครับ ก็เป็นห่วงอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นล้อยางพี่น้องมันเป็นล้อยางแล้วกลัวมันจะถลายนะครับ เวลาลง เดินลงมาเนี่ยครับมีจังหวะแบบนี้ครับกลัวว่ามันจะ ถลายลื่นลงเลยนะครับ ล้อของมันนี่จะเป็นล้อยางที่เป็นยางตันนะพี่น้องไม่มีลมนะครับเติมลมไม่ได้นะครับ ไม่แน่ใจว่า เขาอะไรใส่ข้างในนะครับแต่ว่า มีที่เติมลมแต่ว่าเติมลมไม่ได้นะครับ มันจะมีต้องมีอะไรยัดอยู่ข้างในนั่นนะครับ สุดท้ายก็ เอาลงได้นะครับอย่างปลอดภัยนะครับ งานนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะครับถ้ามีครั้งหน้าอีก ก็จะทำให้เราพัฒนาเรียนรู้กับ วิธีการเอาขึ้นนะครับ เอาขึ้นรอบหน้า นะพี่น้อง ถ้าสมมติว่ามีงานแบบนี้อีกนะครับ เอาขึ้นครั้งหน้าเราจะ มีทักษะแล้วทีนี้เราจะรู้ว่าต้องเอาขึ้นยังไง มันถึงจะต้องไม่ได้ถอด มือ ออกก่อนนะครับอันนี้ต้องถอดมือออกก่อนเพราะว่า เรา เอาค้ำไม่ได้นะครับ รอบหน้าจะไม่ต้องถอดครับผม